Anyway, shut up and take a look at
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะระดำพัมพามพามพามพะระดำพัมพามพัมพามพาม
Fucking A.
น้องซื่ออะไรครับ เขียดค่ะ เอาตรงๆเลยเนาะพี่แอบชอบน้องมาดนแล้ว น้องงามหลาย งามกว่าหมาทุกตัว พี่ขอเบอร์แหน่ได้ไหมศูนย์สี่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 แล้วก็สี่
Is this how your mother
A little bit spicy.
Oh, hello there, Shrek.
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะอ้าวเฮ้ย
แตก Oh, hello there, Shrek.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
Surprise, motherfucker.
แตกสวยพี่สวย
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว เดี๋ยวกูมา
Hello.
What? What the fuck? <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อ้าว เฮ้ย อย่าดีกว่าไอ้น้อง
แป๊กสวยพี่สวย
This, this is not okay. This needs to stop now.
ไม่อยากเป็นไร
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรลูก
ผม
Bruh. Bruh. Bruh.
NANI? Oh shit. Here we go again.
Liz, you crazy, dog.
Man, that girl loaded so fast. I'm like.